ครับผม ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับ เช่นเคยนะครับกับรายการเมนูเทรดนะครับ ที่จะหาหุ้นนะครับที่เป็น uptrend นะครับเพื่อมาเสิร์ฟให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ทำการบ้านไปด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ฟอร์มตัวค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ break นะครับ high ตรงนี้ขึ้นมาแล้วนะครับทำให้มอง กลับขึ้นไปเป็น uptrend อีกครั้งนะครับ จากตรงนี้นะครับจุดทดสอบแรกของ SET Index ก็คือ หนึ่งห้าเก้าห้า นะครับ ถ้าผ่าน หนึ่งห้าเก้าห้า ไปได้นะครับก็ลุ้นนะครับ high ขึ้นไปนะครับ แต่ว่า ชุดเซตตรงนี้นะครับทำ low ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับที่ หนึ่งห้าเก้าห้า จะมีการ take ให้เป็นขาลงหรือเปล่านะครับหรือ จะ เบรกทะลุกรอบตรง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปได้นะครับอันนี้ต้อง ว่ากันอีกทีนะครับ ดูกันวันต่อวันไปก่อนละกันนะครับสำหรับ SET Index นะครับแต่ไม่เกี่ยวกับหุ้นรายตัวสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คหุ้นรายตัวนะครับก็มี vibha ครับ vibha ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่าการเบรกขึ้นมานะครับครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ย่อพักตัวเนี่ย ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับสะสมกำลังพอสมควรนะครับ แล้วก็เบรกนะครับรอบที่รอบที่สองนะครับอันนี้ผมก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะครับสำหรับ vibha นะครับทุนผมอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หนึ่งแปดแปดนะครับแล้วก็ผมก็คัดไปแล้วนะครับ เนี่ยน่าจะคัดตรงนี้นะฮะ ก็ขาดทุนไปบางส่วนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูครับประมาณวันสองวันนี่แหละนะครับแล้วก็ขึ้นไปแล้ว ตามก็ มีผิดมีถูกนะครับเหมือนกัน สำหรับตัว vibha เนี่ย คิดว่าใกล้แล้วนะครับอีกไม่นานนะครับหรืออาจจะ ช่วงช่วงนี้แหละฮะ ว่า จะขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับ vibha ยังไงก็ตามถ้า เพื่อนๆสนใจนะครับเราเข้าไปนะครับระวังจุด แนวรับนะครับที่สองบาทนะครับ สองจุดศูนย์หก ตรงนี้ไม่ควรหลุดแล้วนะครับเพื่อ หวังผลทางด้านแนวต้านด้านบนที่สองห้าสี่แล้วก็สองแปดหกนะครับสำหรับ vibha นะครับ ตัวที่สองเป็น siri ครับ siri ตัวนี้นะครับ ก็ลักษณะกราฟเนี่ย ถามว่า สวยไหมก็ ก็ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่ง เพราะว่าการ ขึ้นไปแล้วก็ไซด์เวย์ตรงนี้นะครับ จริงๆไม่ควรหลุดลงมานะครับแต่ก็หลุดลงมาต่ำต่ำมากเลยนะครับสำหรับตรงนี้ ที่มา ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ ถ้าทะลุกรอบตรง เส้นกดนะครับ ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็มอง upside ด้านบนที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็ขึ้นเร็วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะ คือตัวนี้ขึ้นขึ้นวันเดียว <laughs> ลักษณะของของมันคือขึ้นวันเดียวนะครับ อาจจะเปลี่ยนนิสัยหรือเปล่าต้องรอดูอีกทีนะครับสำหรับ siri นะ ถ้าเบรกทะลุเส้นกดตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็คาดหวังด้านบนไปเลยนะครับสำหรับ siri นะครับ กราฟค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะครับ ตัวถัดไปนะครับเป็น brr ครับ brr เนี่ย ผมว่าชัดเจนนะครับ ตัวนี้ พร้อมแล้วนะครับสำหรับ ที่จะเล่นในรอบถัดไปนะครับ brr brr เนี่ยถ้าทะลุนะครับ high นะครับที่ประมาณ หกจุดสี่ หกจุดสามสี่ ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ มองด้านบนนะครับสวยๆประมาณสัก แปด บาทเลยนะครับ สำหรับ brr นะครับ upside เปิด กว้างพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ขึ้นภายในวันเดียวนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้นะ ก็ค่อยๆหาจุดแนวต้านไปทีละจุดนะครับ แล้วก็ take profit ไปก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ตัวถัดไปเป็นคิดนะครับ คิดเนี่ย กราฟไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเก็งกำไรเนี่ย ผมว่าสวยนะครับ แล้วก็เป็นต้นรอบนะครับ จริงๆถ้าสะสมเป็นต้นรอบนะครับ เพราะว่าเนี่ยมันยกโลนะครับ ถ้าตรงเนี้ยสามารถขึ้นแล้วเบรกที่ประมาณ สิบห้าจุดแปด ขึ้นไปได้นะครับ ก็ชัดเจนในระดับหนึ่งครับว่าคิดนะครับ จะเริ่มยกตัวขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ครับก็ค่อนข้างดูสวยงามนะครับ ไม่ควรหลุดประมาณ สิบสี่จุดห้า นะครับ ถ้าหลุด สิบสี่จุดห้า ให้ถอยลงมาก่อนสำหรับคิด อีกสองตัว ข้างหลังเนี่ย มันมันอันตรายนะ มันต้องเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เค เค เนี่ยมัน all time high แล้วนะครับ all time high เสร็จปุ๊บลงมานะครับ พักฐาน ลักษณะเนี่ยมันเหมือนกันนะครับสำหรับ เค เค เนี่ยเหมือนกับตัว ไอ ไอ จี นะครับ แต่ เค เค เนี่ยเบรกมาแล้วนะครับที่ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้ ปกติแล้วหุ้น ไอ พี โอ ที่มัน break high ขึ้นไปได้นะครับ room ของการขึ้นเนี่ยมันก็จะมีมากพอสมควรนะครับ เราไม่รู้เราก็ตีฟิโบคร่าวๆเอาก็ได้นะครับ ต้านแรกเลยก็ สองแปดสี่ แล้วก็ สามจุดสาม นะครับ การขึ้นของมันเนี่ย ไอ พี โอ หลังจากที่มัน อ่า all time high ไปเนี่ย มันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับ ไอ พี โอ เวลามันขึ้นนะครับ ส่วนจะขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าอันนี้มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งอ่ะ ค่อยเป็นค่อยไปครับ แต่ลักษณะกราฟของ เค เค นั้นสวยนะครับ เพิ่งจะขึ้นเองนะครับ เป็นแท่งแรกนะครับ ก็มีโอกาสดีดดีดดีดขึ้นไปได้นะครับสำหรับ เค เค คล้ายๆกับ ที เอ็น พี นะครับ ว่าลักษณะการทำ ธุรกิจนั้นคล้ายกันนะครับ เนี่ยครับ ที เอ็น พี นะครับ ตอนแรกนะครับก็คือ all time high ก่อนนะครับ all time high ตรงนี้ ช่วงนี้ สามจุดเจ็ด นี่ครับ พอ high ก็ลงมานะครับ เหมือนจะเบรกยังไม่เบรกนะครับ แล้วคราวนี้มาเบรกเนี่ยครับ แท่งนี้ ห้าจุดเก้า ถ้าเทียบกับ เค เค ก็คือแท่งตรงนี้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลักษณะกราฟก็จะค่อยๆไล่นะครับ uptrend ขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ค่อยๆขึ้น ค่อยขึ้นนะครับ จากจุด all time high นะครับ เนี่ย ก็จะไปประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ครับ เป็น เป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็มี ไอ ไอ จี ครับ หนึ่งตัว ไอ ไอ จี เนี่ย ก็คล้ายๆกับ เค เค นะครับ แต่ตัวเนี้ย แท่งที่จะชูดขึ้นไปเนี่ยยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนตรงเนี้ยยังต่ำนะครับสำหรับ เค เค เอ้ย สำหรับ ไอ ไอ จี นะฮะ เนี่ย ยังต่ำอยู่นะครับ มันก็มีรูมในการขึ้นพอสมควรเหมือนกันนะครับสำหรับ ไอ ไอ จี นะครับ แล้วก็เป็นหุ้นที่ ค่อนข้างที่จะมีโกรทด้วยนะครับ เป็นหุ้นเทคโนโลยีนะครับ เนี่ยครับ สามสิบ สามสิบเปอร์นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์นะครับ ส่วนใหญ่ อย่างเงี้ยครับ จะขึ้นถึง สี่สิบห้า หรือเปล่าอันนี้ไม่ ไม่แน่ใจนะครับ มัน มันก็จะคล้ายๆกับตัว เน็ตเบย์ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าตลาดมาทันช่วงนี้นะครับ ช่วง อ่า ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะ เน็ตเบย์ ก็มาประมาณสัก สิบ กว่าบาทนะครับ เนี่ยฮะ แปดเก้าบาทนะครับสิบบาทสิบห้าบาทนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปถึงสี่สิบห้า สี่สิบหกนะครับ ประมาณนี้ฮะ ดังนั้นเนี่ยตัว ไอ ไอ จี ก็ฝากเพื่อนๆไว้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นเสริมทัพนะครับมันยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่ ช่วงนี้นะครับตลาดค่อนข้างดีนะครับจับตัวไหนก็น่าจะโดนอยู่นะครับ ก็น่าจะกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็กำไรก็อย่าหลงแล้วกันนะครับ ดูจุด Stop Loss ของของเราให้ดีๆนะครับ ว่าเป็นยังไงครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ